หมายไป แต่ระวังนะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ตรงนี้ตรงนี้
ก็ใช่แต่ห้างมันขาย
ห้างมันขายไหม
เออกูก็เลยหยิบมา ไม้ผู้ใหญ่ไง ไม้ไม้ผู้ใหญ่ ราคามันร้อยเจ็ดสิบ ผมกูเพียงตรงเนี้ย
โอ้ทันได้ขยับเลย เจอลูกนี้ไม่ขาแข็ง
นะเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย
มันมัน ไอ้คุณฟอร์มมึงปกติใช่ อยาก ให้เขา โดนจบแต้มแต้ม โอเค เฮ้ยโอ้ยอะไรไม่เนี่ยไม่เป็นไรเปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นิดเดียว โอ้โห ไอ้ไปเลย ลูกรอด วิ่ง โอ้โห เอาแล้ว
เออ สวย ลูก เฮ้ย โอ้ยไอเราก็นึกว่าแรง สวยพี่ ออก สวย ไอออกนิดเดียว
เราว่าเขาบอกว่ามันมีพัดลมอยู่
โทษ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 
กลับบ้านใช่คือตอนแรกจะกลับบ้านอยู่แล้วนะ กลับช้า
สวยมาก เฮ้ย เฮียตอนต่อได้หรอ
เดี๋ยวผม ผมพาใช่ป่ะพอลงหมดไม่เท่าไหร่
อุ้ย
เฮ้ย